โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของรัฐบาลวงเงินกว่า
ครับ
2 ล้านล้านบาทนะคะที่ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่ทางคุณกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจบอกนะคะว่าจะเร่งผลักดันให้เร็วที่สุดค่ะล่าสุดนะคะเตรียมนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จะเดินทางไปประชุมกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันที่ 21 มกราคมนี้นะคะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณทศพรเสรีรักษ์บอกค่ะว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยจะมีการนำมติเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งที่ไปสัญจรกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ 21 มกราคมนี้แน่นอนเลยนะคะยุทธศาสตร์สำคัญในการผลักดันในครั้งนี้คือการจัดสรรงบจากร่างพรบกู้เงินเพื่อนำมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาทโดยจะเสนอให้ที่ประชุมเห็นชอบค่ะ 2 ล้านล้านบาทนั้นก็จะแบ่งเป็นยุทธศาสตร์การลงทุนระบบรางยุทธศาสตร์การลงทุนรถไฟความเร็วสูงโครงข่ายถนนและสนามบินพลังงานรวมถึงระบบน้ำหลังจากนั้นในวันที่ 29 มกราคมนะคะกระทรวงคลังจะเสนอร่างพรบกู้เงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและรายละเอียดโครงการแนบท้ายร่างพรบเสนอให้กับครม.อนุมัติอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะเสนอให้กับรัฐสภา มีการพิจารณาเห็นชอบนั่นเองค่ะในฝั่งของกระทรวงการคลังบอกนะคะว่าร่างพรบในการลงทุนในครั้งนี้จะมีการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่งวงเงินทั้งหมด 2 ล้านล้านบาทและคาดว่าถ้าหากทำแล้วเสร็จนะคะก็จะสามารถที่เดินหน้าได้เต็มที่ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการกฤษฎีกากำลังตรวจทานความถูกต้องอยู่สำหรับเงินกู้ที่จะใช้ลงทุนในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไปลงทุนขนส่งระบบรางมากที่สุดเลยนะคะคุณโมไนที่เหลือเนี่ยก็จะไปลงทุนระบบขนส่งทางน้ำ โครงข่าย ทางบกนะคะรวมไปถึงการก่อสร้างด่านศุลกากรเพื่อเชื่อมโยงการค้าการลงทุนในชายแดนเพื่อรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนะคะซึ่งพรบจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการจัดสรรเงินตามโครงการที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูเพราะว่าถ้าหากว่ากู้มาแล้วผ่านแล้ว2ล้านล้านบาทนั้นก็จะนำมาบูรณาการระบบขนส่งของบ้านเราอย่างเรียกได้ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยจะช่วยสร้างจุดแข็งทางด้านภูมิศาสตร์ให้กับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขนส่งของภูมิภาคอาเซียนเชื่อมความแข็งแกร่งให้กับบรรดาภาคเอกชนจากต้นทุนในการขนส่งที่ลดลงเราจะมีรถไฟความเร็วสูงระบบขนส่งของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญเลยนะคะก็หลายคนก็คงอยากจะให้ผ่านเร็วๆแล้วก็ เอาเงินมาทำด้วยความสุจริตแล้วก็ไม่มีการคอร์รัปชันด้วยจะได้ใช้เม็ดเงินอย่างคุ้มค่านะคะ
เพราะฉะนั้นการประชุมครม.2 ครั้งถัดจากนี้ไปนะครับคุณผู้ชมก็รอฟังข่าวแล้วกันว่ารายละเอียดของพรบฉบับนี้จะลงไปในหน่วยงานไหนอย่างไร แล้วเราจะได้ใช้อะไรบ้างจากพรก.กู้เงิน2ล้านล้านบาทนี้นะฮะ
ค่ะ